ข้อหนึ่งนะคะคืออย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังกับความรักค่ะเวลาที่ เรามีความรู้สึกว่าเราทำอะไรเพื่อใครเรามอบความรักอะไรให้ใครสักคนหนึ่ง อย่าคิดว่าไอ้สิ่งที่เราให้เขาไปแล้วเขาจะต้องให้เราตอบกลับมา เพราะเวลาที่เขาไม่ให้เราตอบกลับมาค่ะ เราจะมีความงอแงงี่เง่าหงุมหงิม สารพัดต่างๆนานา แล้วสิ่งนี้ค่ะผู้ชายจะไม่เข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ตัวเราอะค่ะ เป็นคนที่ทุ่มเทนึกออกไหมอยากจะให้เขารัก พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่ให้เขาเนี่ยสนใจเราเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยอยู่กับเราเพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยไปไหนทำไมฉันให้ไปขนาดนี้เขาไม่เห็นคุณค่าเลยเหรอ เวลาที่เราจะให้ใครหรือทำอะไรเพื่อใครสักคนเนี่ย เราจำเป็นต้องให้ตัวเราก่อนเสมอข้อสองคือการที่เราอย่าคิดเปลี่ยนอีกฝ่ายค่ะผู้ชายนะจะพูดเหมือนกันเสมอเลยว่าผู้หญิงเนี่ย พอคบคบกันไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนเขาไม่รักในสิ่งที่เขาเป็นเวลาที่เราคบกับใครไอ้ช่วงแรกๆอะค่ะเราก็จะทุ่มเทใช่ไหมดึงด้านดีออกมาสู่กันและกันทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายอะตัวเราก็ดึงออกมาเหมือนกันและแม้แต่บางทีเนี่ย เราเห็นด้านไม่ดีของผู้ชายอะค่ะ เราก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเราอยู่ไปเนี่ยเขาคงจะเปลี่ยน เอ๊ะมีความหวังเล็กๆน้อยๆกับตัวเองว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็คงจะ ยอมทำเพื่อเราถ้าเรา ถ้าเราทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วเขาคงจะใจอ่อนแต่พอเวลาที่เราคบกันไปเรื่อยๆอะค่ะ นิสัยจริงๆของเราก็เริ่มจะออกมาเพราะว่าเรามีความสบายตัวสบายใจใช่ไหมคะมีความคุ้นเคยคุ้นชินกับคนข้างๆซึ่งแฟนของเราอะค่ะเขาก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในสู่โหมดปกติของตัวเรานิสัยปกติของตัวเรา แล้วเวลาที่เราอยู่ด้วยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆเข้านานๆเข้าอะค่ะ เราก็มีความที่คิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะเป็นแบบนั้นเฮ้ยเขาน่าจะเปลี่ยนแบบนี้ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันเลยทำให้ความรักของเราเนี่ยมันมีปัญหา ในระยะต่อต่อมาข้อสามนะคะเร่งเร้าความสัมพันธ์ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นะ คือ ต้องการความมั่นคงอยู่แล้ว และนิสัยของผู้ชายคือต้องการอิสระนะคะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงใช่ไหมว่ากับการที่เราเนี่ยต้องการความมั่นคงด้วย และผู้ชายเขาก็ต้องการความเป็นอิสระ เราจะทำยังไงให้เราทั้งสองคนนะคะ ที่จะ ได้ทุกได้ได้ทั้งสองอย่างเนี่ยแล้วเดินทางไปด้วยกันอ่ะจำเป็นที่จะต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันโฟกัสกับปัจจุบันถามตัวเองว่า เวลาที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี้ยค่ะ เรามีความรักดีๆมอบให้กันยังไง เรามีสิ่งดีๆมอบให้กันแบบไหน แล้วสิ่งไหนที่จะทำให้ความรักของเราอะค่ะเพิ่มพูนมากขึ้น อันนี้ต่างหาก มันคือการที่เราสะสมออมทรัพย์ความสุขในแต่ละวันที่เรามีให้กันนะคะ